มาครับ แซ่บครับ ก้อยเนื้อมะนาวครับนี่ มาครับ มื้อนี้ก้อยมะนาวแซ่บๆ ผม มื้อนี้สูตรเด็ดครับผม มีตับ ผ้าขี้ริ้วพร้อมครับ เรียบร้อยครับผม สูตรนี้ มาจนกันครับ โจ้ สวัสดีครับ อยู่ผมดีเพื่อนผมแซ่บๆ ครับผม มา ก้อยเนื้อมะนาว วันนี้ได้โหระพากับผักคุณเลิศชะพลูครับ นี่กินก้อยเนื้อมะนาวแซ่บๆ โอ้ รสชาติเปรี้ยวนัว สะใจครับ บ่เคยกินหยังแซ่บกินมาก่อนเลย ตับครับ เอามา กรอบๆ เลย กรอบจัด ถึงใจครับ เต็มคำเลยพี่น้องไหม ช่วยกินแบบนี้แหละแซ่บ ขาดบ่ได้ครับ กับขมกับส้มก็แซ่บครับ ผักคุณเลิศ ลองมาครับเนี่ย ครับ เด็ดถึงใจผมมาคืออย่าลืมกดแชร์ ไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผม สำหรับนี้ครับ